พม่าพม่าพม่า
ชอบพม่าครับ
พม่าพม่า เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย เปิดมาลงไม่ได้เบอร์ หนังเลยหนังเลยหนังเลยประมาณนี้หนังเลย หนังเลยหนังเลย
มีบะมีบะบะอยู่ที่ตาแก่
อย่า
มีบะ
บะ
มีบะนะมีบะ
อย่า โอ้ อย่าพ่อบอกกูไม่นึกคิดเดียวว่าเป็น ไม่นึกคิดเดียวว่านี่คือพ่อบอกกู
ปันตำรวจโต้
วันตำรวจโต้ครับ
อยู่น้ำไหม
กี่อย่างลุ่มล้ามไม่ได้ประเด็นไหนไอ้ยาเออ
บ่บ่อยอ่ะ
ยำเลยอะ
มีบะไหม
ปานปาน
ภารกิจวันนี้ครับ ปลอมตัวกันแล้วครับ โน่ครับตชดครับเป็นได้ทุกอย่างครับ ดูเรื่องแต่เดี๋ยวจะเป็นอะไรครับวันนี้
เซลฟี่ดิ ถือเลย
ลุย ลุกกันเลย เป็นทางผ่านโหด
เข้ามาตรงนี้ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
คนเฝ้าอยู่ไหม
อะไรนะ
มาหาตรงนี้ไม่ได้
ของใครอ่ะ
แล้วพี่อยากจะรู้ไหมว่าใคร เห็นบ้านคนเหรอ
หาเลยพี่หาเลย
อะไรพี่หาไม่ได้ พูดไม่ฟัง พี่คุยกันก่อนพี่เห็นคนไหมที่เข้ามา พี่มาถึงพี่ไม่จอดของ
คุยกันก่อนได้ไหมโกนิดเดียวโกนิดเดียวเนี่ย
พี่ตรงนี้มีคนเฝ้าเขาไม่เข้าพี่จะฟังไม่รู้เรื่องไง พี่ฟังภาษาคนรู้เรื่องไหม
ก็รู้เรื่องอยู่แต่ว่าขอนิดเดียวได้ไหมอ่ะ
มันคอไม่ได้ไม่ให้คนนอกเข้า ไม่ให้คนข้างนอกเข้า ของเขาหายบ่อยเขาให้จับขโมยอยู่เนี่ย
เดี๋ยวนี้ก็มาขอพี่ก่อนได้ไหมอ่ะขอนิดเดียวหรอก
ขอไม่ได้พี่ ขอไม่ได้
ก็ไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้ถ้าพี่อยากจะเก็บพี่ก็ไปไอ้บ่อที่ว่าไม่มีคนเฝ้าพี่ก็ไปเก็บเลย ตรงนี้ไม่มีคนเฝ้าอยู่เขาไม่ให้กับคนอื่นเข้า
พี่มานี่ก่อนก็ได้มานี่ก่อนมานี่ก่อน
พี่มาถึงยังไม่จอดหาของไม่ได้ พี่ไม่เห็นเขากันอยู่แล้วพี่เห็นบ้านเขาอยู่อ่ะ เขาให้เข้าที่ไหนอ่ะ
บ้านใครอ่ะ แล้วตรงนี้ที่ของพี่ไหมอ่ะ
ของใครพี่ก็ไม่อยากรู้หรอก
มัน มัน
รู้ว่าเขาอยู่ตรงนี้
ไอ้นี่มันที่ทางสายไฟ
ที่ทางสายไฟอะไรพี่มันที่ของเข้าพี่ไปดูหลักโฉนดไหมจะพาไปดู
เดี๋ยวพี่เป็นคน
ตะกล้วยไปเรียกแฟนมา พาไม่ฟังนะ
แรงเราเรื่องไง
ไปเรียกแฟนมา หนูบอกแล้วนะหนูเตือนแล้วนะ ไปเจอแฟนหนูนะยิงอย่างนี้มันจะบอกให้
โอเคงั้นไม่ต้องคุยแล้วนะเอามานี่ก่อน
พี่จะมาเก็บตรงนี้ไม่ได้พี่ไม่เห็นเขาเฝ้าอยู่อ่ะเขาไม่ให้คนนอกเข้ามันมีของเขาหายอยู่แถวเนี้ยบ่อยจะตายเนี่ย หนูบอกความหวังดีนะ
ไหนแฟนนะแฟนอยู่ไหน
อยู่ไหนอ่ะ
ไปแฟนไหมเจ้าของอ่ะ
ตะกล้วยไปเรียกมา
นี่
นี่กับฟังเสียงมันใครนะเนี่ย
ตะกล้วยไปเรียกมาอยากรู้ไหมอยู่สุรินทร์อยากจะรู้ไหม ท่านอยู่สุรินทร์มีปัญหากับท่านไหม พากันยกกระบวนมาหาของเก่า ไม่เห็นคนเขาเฝ้าอยู่เหรอ
ก็ไม่รู้ว่าเป็นของนั่นไหม
เจอลูกปืนน่าจะได้รู้เรื่องแน่
โอ้ด้นจัง
จะยิงกันอย่างเดียวเลยพี่ โอ้
โอ้ด้น
หนูไม่รู้นะพอหนูยิงไปหลายคนแล้ว
โอ้
พอพูดไม่ฟัง นั่นยกกระบวนมาหาของเก่า
เฮ้ย ใจเย็นดิ
บอกแล้วนะ
มาที่พิษตัวเลยเฮ้ยไป
มันบอกว่าที่ไหน
ถ้ากันนะเฮียแล้ว
ไม่ยอมฟัง
ห้องไป
บอกดีๆแล้วไม่ฟังใช่ไหม
ไป
พี่อยากจะรู้ไหม พี่อยากจะรู้ไหมจะพาไปบ้านเลยไปไหม อยากจะรู้ไหมไปไหม
ตำรวจตำรวจวางปืน
รู้ไหม พี่อยากจะรู้ไหมเดี๋ยวพาไปบ้านเลยไปไหม อยากจะรู้ไหมไปไหม อ้าว
ตำรวจตำรวจวางมัน วางมัน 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 กูวางมึงวางมันมึงยิงหัว ไอ้เหี้ยมึงยิงหัว มึงวางปืนเก็บแม่มึง ยิงหัว ยิงหัว ยิงหัวเหี้ย เก็บแม่ วางมัน กูบอกให้วางมัน
วางแล้ว
ใจเย็น
เฮ้ยอย่าซ้อมดิวะ
จับจับจับ
มันไม่ได้ต่อยมีใครมา
ผมขอโทษด้วยพี่
โอ้
ไอ้นั่นผมไม่รู้แต่ว่าผมโดน
แล้วถ้าโดนผมเมื่อกี้คุณมาขอโทษแบบนี้
เนาะ เนี่ยเขาร้องเรียนมาจริงด้วยจริงด้วยเอาปืนออกมาทันทีขู่ทันที
ไม่พี่
ยิงด้วยเมื่อกี้ยิงกี่นัด
นัดเดียว
นัดเดียว กระสุนอะไรกระสุนขนาดอะไรนี่
ต้องพี่
เดี๋ยว
มาบ่อยอยู่
พี่มานะหนูก็ไม่รู้บางทีอ่ะคนมันทิ้ง
ก็ใช่อะพี่ไม่อยากให้รู้ไงที่มาแบบนี้เพราะอะไรเพราะเรา กระทำกับชาวบ้านคนอื่นเขาร้องเรียนมาไม่รู้กี่ครั้งแล้ว เข้าใจ
เนี่ยยอมรับพี่ก็พี่
แล้วมันเห็นกระจ่างชัดเลยคราวนี้เอาปืนมาจ่อหน้าพี่
โดนตำรวจแล้วเราไง
ยาบ้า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 
ไม่มียาบ้าแล้วพี่
แล้วนี่อะไร
นี่อะไรอ่ะ
พี่เอาไป
เหลือเท่าไหร่
ไอ้ยา
เดี๋ยว
เขามีกล้องอยู่
เราพูดแบบนี้ไม่ได้
ดูมินนะ
ไม่อันนี้ไม่รู้ไม่แน่
นี่ยะนี่อ่ะยังไม่รู้อีกนี่อยู่ในกระเป๋าเรานี่
กล้องมีนะผมบอกให้กล้องมีตลอดทุกเหตุการณ์กล้องมีทุกคนทุกเหตุการณ์
เขามีกล้องนะว่า
มีกล้องมีกล้องแน่นอน
นะครับผมถ่ายตั้งแต่
มันเรื่องจริงมันเอานี่ไม่ต้องมาโกหกผมหรอกมันคือเรื่องจริงผมมาไม่ยัดผมชุดตะวันหาดใหญ่ชุดช้างศึกสองเล ทำงานด้วยความบริสุทธิ์ไม่เคยนั่นเลย
ไม่เคยกัน
โอเค
อันนี้ผมไม่รู้นะพี่แต่ว่าพี่มันเจอในเป้าผมก็นอนเพิ่งลุกมา
มีกล้องนะผมบอกให้เปิดกล้องเจอเลยเดี๋ยว
นี่กระเป๋าเรานี่นะ นี่กระเป๋าเรานี่
คุณอีกข้อหา
ถูกไหมนี่อยู่ในกระเป๋าเรานี่
ใช่กระเป๋าผมมี
พร้อมกับกระสุนปืนเนี่ยนี่
อันนั้นผมรับพี่อันนั้น
แล้วนี่ยาอยู่ใน นี่
ถุงเดียวกันนี่
ถุงเดียวกัน
เส้นเดียวกันเนี่ย
เปิดกันต่อหน้าเมื่อกี้
กระเป๋ามันมีได้ใบพี่
ก็ไม่เป็นไร
ลูกนี้หมายถึงลูกนี้
เจอมาเยอะนี่เหลี่ยมแบบนี้เจอมาเยอะเนี่ยร้องทุกราย
เข้าใจพี่
ร้องทุกราย
แล้วเมีย อ้อยไป
มันก็ต้องสมควรโดนแหละ
พี่ผมต้องขอโทษด้วยนะบางทีผมไม่รู้บางทีมัน บางนู้นก็มาปุ๊บผมก็งงหมดแล้วผมมาเอ็มพี่เทีย
แล้วสุดท้ายหลังจากที่เมียไป มีคนไปปลุกเราใช่ไหมเราก็ปืนมาจ่อตำรวจถูกไหมเมื่อกี้ ถูกไหมครูจะยิงถูกไหมล่ะ ครูจะยิงใช่ไหมตอนแรกโอเคหลังจากนั้น เราก็ยิงมาหนึ่งนัดถูกไหมครับจริงไหม
ยอมรับไหมว่ายิง
รับไหมยิงไหม
หันกระบอก
นายคนนี้
ตาพี่
พร้อมกับเมียเนี่ยขู่จะยิงตั้งแต่ครั้งก่อนแล้วก็ชักปืนออกมาก็ได้ ปลอมตัวมาเป็นคนเก็บขยะ ไอ้นี่คือผบ.ร้อยครับปลอมตัวมาเป็นคนเก็บขยะ ครับ จ่าตั้มช้างศึกสองเล นะครับพร้อมโดยกำลัง ทำมาเก็บขยะตรงนี้ ปรากฏว่า เมียบอกเลยว่าเดี๋ยวโดนลูกปืนแหละพูดรู้เรื่องมาเก็บตรงนี้โดนลูกปืนอ่ะ
จำพี่ได้
สุดท้าย แฟนเขา
ผมก็
คือคนนี้
ผมไม่เข้าใจ
เราชื่ออะไรเราชื่ออะไรนี่
ชื่อเล่นชื่ออะไรครับพี่เอาชื่อเล่นจริง
ชื่อเล่นชื่อจริงเลย
เอาชื่อเล่นชื่อเจ๊ครับพี่
เอาแจ็คเหรอ
คนสุพรรณพี่
ขอโทษพี่ขอโทษ
เอาปืนมาครับแจ็ค
พี่ครับ
พี่แจ็ค
แจ็คแจ็ค
ถ้าว่าพวกผมยิงเมื่อกี้พี่ตาย หลับตาพี่ผมเอาดินออกให้
นะนี่
ถ้าผมยิงกับพี่ตายเมื่อกี้เดี๋ยวผมไม่ยิง
เอาฟัง พี่นะ
พี่ยิง
เมื่อกี้นะที่ตำรวจใช้กำลังควบคุมตัวเราเนี่ย ถูกไหมเพราะเราถืออาวุธอยู่ นะ ตำรวจต้องใช้กำลังจังหวะนั้นนะกดรัดฟัดเหวี่ยงกับเราเพื่อใส่กุญแจมือ มันก็มีบ้าง นะ นะที่จะโดนที่รถรัดเหวี่ยงถูกไหม
อันนี้เข้าใจพี่
เพื่อความปลอดภัยของเจ้าที่ตำรวจเองนะครับโอเค
ไปแล้วเมื่อกี้
เจตนาทุกอย่างเราไม่มีอะไรอย่างอื่นเลยโอเค
ขนาด.22นะขนาด.22นะ
ใช่พี่
นี่หล่นอยู่ที่หน้าบ้านเรานะ
กระสุน
เรายืนยิงตรงนี้ไหมเมื่อกี้
ใช่
แล้วก็คัดปลอกออกมา
ไม่มันคัดมันเอาออกมา
เคสนี้จะบอกทุกคนว่าหลังจากที่ ตำรวจเราได้รับการ
ถูกนะ
ว่าพฤติกรรมของนายแจ็คเนี่ย เวลาใครมาเก็บของเก่าเก็บขยะบริเวณ ที่ริมทางสายไฟใกล้ที่พักเขาเนี่ย จะถูกข่มขู่ ชี้ตัวนายแจ็คก็ได้พร้อม
เพราะว่าพวกนี้ก็บ้าพ่อก็ไม่มีเมียก็ไม่มี
และก็พร้อมกระสุนครับทุกคน
สู้ชีวิตเอา โดนมาอยู่
ผบ.ร้อยดูเลยครับ ใครจะเชื่อว่านี่คือผบ.ร้อยพันตำรวจโทบารเมศ โอ้โหจุดขี้ยางเป้ครับผม นี่จ่าตั้มครับคนเก็บคนกวาดอะไรนะกวนปูน วันนี้กวนปูน
เนี่ยไม่โทรห้าลูกพี่แหละเจมส์น่าจะตั้งปาก
กวนปูนนะ และอีกเหรอ
เจมส์
มาเก็บขยะกัน
พี่แจ็คครับผมถามปืนกับลูกกระสุนเนี่ยมาจากไหนพี่
ไอ้ลูกกระสุนนี้เจอมาพี่
ไม่นี่ลูกกระสุน
นั่นน่ะลูกกระสุนนะลูกกระสุนนะมีอยู่แล้วพี่
ไม่อยู่ที่นี้เราตอนนี้ น่าจะเป็นนักรบโง่ ว่าเราดิดอนอย่างแรกเข้าใจไหมภาษาใต้ก็ว่าอย่าดอนอย่าดอนคืออย่าดูแบบนี้เข้าใจไหม อย่าห้าวอย่าห้าวอย่าห้าวสุดท้ายก็บอกเลย ถ้าดอนแบบนี้เรามีที่อยู่ให้โอเค ถ้าดอนแบบนี้เรามีที่อยู่ให้ครับ
ถ้าเกิดต้นแบบนี้เต้นตกยางเข้าไปเลย
โอเคนะ
เราไม่ได้เลย
ลาบนะลาบไหม หอยจัดลาบไหมนี่ ลาบนะ
ทุกเมียกัมพูชากู
อย่า
ทุกกัมพูชากูเร็ววันนี้
แจ็คน้อง นะเหตุการณ์ในวันนี้เนาะตำรวจเข้าจับกุมเราในวันนี้นะ ตำรวจชุด ตชด.437หรือช้างศึกสองเลกับชุดตะวันเนี่ย นะได้รับการร้องเรียนมานะได้รับแจ้งมาว่าเราเนี่ยมักจะข่มขู่ชาวบ้านที่ไปหาของเก่าตรงนั้น ถูกไหมจริงไหมเอาตอบก่อนตอบข้อเท็จจริงจริงเคยยิงขู่เขาใช่ไหม ใช่โอเคหลังจากนั้นเมื่อตำรวจ ได้รับแจ้งอย่างนั้นนะวันนี้ก็เลยปลอมตัวไปอย่างที่เราเห็นนะปลอมตัวเป็นคนหาของเก่าเก็บขยะในวันนี้ นะเบื้องต้น5คน5นายก่อนลงพื้นที่ตรงนั้นพอไปหยิบจะไปเก็บของ หาของเก่าตรงนั้นตรงที่เราถูกไหม
ครับ
เราก็ได้รับ แฟนเราใช่ไหมกับคนที่บ้านตรงนั้นอ่ะมาเรียกเราถูกไหม
ใช่
ว่ามีคนมาหาของถูกไหมเราก็เดินออกมาพร้อมอาวุธปืนถูกไหม จี้ข่มขู่ไปถูกไหมเดี๋ยวโดนลูกปืนถูกไหม หลังจากนั้นเราก็ ชักกระสุนชักปืนออกมาอีกทีหนึ่งอีกรอบนึงเดินเข้าไปบ้านแล้วอีกรอบนึงก็ยิงออกมาจริงไหม ในตรงเนี้ยการกระทำดังกล่าววันนี้นะมันเป็นความผิดถูกไหม
ต้อง
นะ ตรงเนี้ยเรามีสิทธิ์จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้นะคำให้การของเราสามารถใช้พิจารณาคดีในชั้นศาลได้ เรามีสิทธิ์จะพบสารทนายความได้ มีสิทธิ์จะแจ้งญาติทราบได้เบื้องต้นก็คือ ตอนที่จับเมียเราก็อยู่ถูกไหมตำรวจเนี่ยทุบตีได้ทำร้ายร่างกายเราไหมวันนี้
ไม่ครับ
ไม่มีนะโอเคนะ ตรงนี้หลังจากนี้เดี๋ยวตำรวจนำตัวเรานะส่งมาสอบสวนสภ.ใหญ่ดำเนินคดีตามกฎหมายนะ
ครับ
โอเคไหม อ่ะเบื้องต้นตำรวจก็
อาวุธปืนเนี่ยกระบอกนี้ไหมที่เราจะยิง
ใช่
ใช่ใช่ไหม
บอกนี้นะยิงกี่นัดนี้ยิงเป็นกี่นัด
นัดเดียวพี่
นัดเดียวเดี๋ยว
นัดเดียวก็คือเนี่ยที่กัดกรอกอยู่
ใช่
ที่นี้แล้วก็ นี่กระสุนใช่ไหม
ใช่
อาวุธปืนนี่เราซื้อมาจากไหน
เฟซบุ๊กครับพี่
จากเฟซบุ๊ก
ใน ทางออนไลน์กี่บาทครับซื้อมา
3,000พี่
3,000ซื้อมานานยัง
นานแล้วพี่
นานแล้ว
กี่ปีได้
3 ปี
3 ปีแล้ว
3 ปียิงไปก็หลายครั้งนะ
กี่รอบแล้ว กี่รอบแล้วที่ยิงขู่ตอนนั้นกี่รอบแล้วอ่ะให้ตรงแจ้งให้ตรง
มารวมมาวันนี้ด้วยสาม
สามอ๋อ3วันนี้
ครับพี่ต้องก็มีมา
โอเค ตรงนี้นะตำรวจไม่ได้โกรธเคืองอะไรเลย
แล้ว
ใช่ใช่
นะไม่ได้โกรธแค้นกันนะเราไม่ได้เป็นศัตรูกัน
ใช่
นะแต่ตำรวจเนี่ยทำตามหน้าที่
ใช่ใช่ผมเข้าใจครับเข้าใจ
นะเข้าใจนะโอเค จะตั้มอะไรอีกไหม
กระสุนในขนาด38เรา
เจอมา เจอมาได้บอกเลยครับผม
เจอมา แล้วสาเหตุอะไรที่ว่า เราไม่ให้คนอื่นมาเก็บ
เพราะว่า
กองอิฐกองหินกองเหล็กที่เขาเอามาทิ้งอ่ะ
เดี๋ยว ไม่ว่าถ้าพวกเทศติดผมให้แต่ว่า มาเก็บเราให้หนึ่งคนเดี๋ยวก็มากันเยอะพี่เพราะเราจะไล่ไม่ได้
แต่ว่าอย่าลืมนะว่าในพื้นที่ตรงนั้นอ่ะมันไม่ใช่พื้นที่ของเราการที่ว่าเขาเอามาทิ้งกองอิฐกองทรายอ่ะนะ
ใช่พี่
มันก็เขาเอามาทิ้งปกติข้างทางโดยที่ว่าใครก็ไปเอาก็ได้
ไม่ ไม่ผมเรียกมาให้มาทิ้งที่มันแย่ให้ทิ้งแต่ว่าเอาไปทิ้งข้างนอกมันสกปรกใช่ไหมพี่เดี๋ยวมาทิ้งกองนึง
แต่ว่าที่ตรงนั้นมันไม่ใช่ที่ของเราถูกไหม
ใช่ใช่พี่เพราะ
แล้วใครเขาจะมาเก็บแล้วเราต้องเขาต้องมาขออนุญาตเราเหรอ
แต่ว่ามันไม่ใช่ที่พวกมันจริงแต่ว่าถ้าจะมาเก็บต้องขอกันก่อนต้องมาบอกเขาก่อนนะ
ต้องมาขอเราถึงว่าเราไม่ใช่เจ้าของที่ต้องมาขอเรา
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมดูแลตรงนั้นทั้งหมดเลยต้องฟังเลยเพราะว่านั่นเป็น ของลูกพี่หมดเลยต้องฟัง
แล้วแฟนเราเป็นสัญชาติอะไร
กัมพูชาพี่
กัมพูชา
นั่นแหละแต่แฟนพวกมาไม่ทำเขาก่อนแล้วต้องยังโวยวายเลย
พอแฟนเราพอ เจ้าหน้าที่ไปวันเนี้ยนะ
นั่นแหละพี่
เดี๋ยวมาเก็บแบบเนี้ยเดี๋ยวผัวออกมา
มันไม่ได้เลยพี่ต้องคุยก่อน
แต่ว่าเขาพูดถูกไง
นั่นว่า
พอเราออกมาปั๊บเราก็กลางเลยไง
คนไปตามไม่ได้พี่บอกมีเรื่องอ่ะผมก็ไม่รู้ว่าเรื่องอะไร ต้องมี
ก็ไม่ว่า
สรุปตามที่รับแจ้งก็คือเรามีอาวุธปืนเอาปืนมายิงขู่จริงอ่ะ
นั่นแหละ ใช่ ใช่
มันพฤติกรรมอ่ะตามที่เขาแจ้งมาที่ร้องเรียนมาทางช้างศึกสองเลตชด437อ่ะมันชัดเจน
โอเคคนดอนมีที่อยู่ครับ
แล้วก็พฤติกรรมอ่ะมันชัดเจน นะพอเราเห็นปั๊บเนี่ย
ใช่
เห็นคนมาเก็บเนี่ยเราก็ไม่พอใจทันทีนะเอาปืนมา สายไปสายมาแล้วก็ยิงข่มขู่เนาะ นะ แต่พอรู้ว่าเป็นเจ้าหน้าที่เนี่ย นะ
เราก็หยุดพี่เพราะเราไม่รู้
ไม่หยุดเราก็มันก็ต้องหยุดอยู่แล้ว มันจะหยุดแบบไหนแค่นั้นแหละ นะเพราะฉะนั้นตั้งสตินะ การเก็บขยะครับถ้าเกิดไม่ใช่พื้นที่ของเราครับไม่ว่าใครเขาก็สามารถมาเก็บมาหาได้
ไม่พี่เก็บ
นะ โอเควันนี้ตชด437นะครับในการจับกุมร่วมกับชุดตะวันสภ.หาดใหญ่เนี่ย ได้มีการกลั่นแกล้งหรือว่า
ไม่มีพี่
ใส่ร้ายเราบ้างไหม
ไม่มี
ของกลางที่พบเนี่ยพบจาก
ที่บ้านหนู
ในกระเป๋าที่เราครอบครองถูกต้องไหม
ใช่ใช่พี่
ไม่มีการที่ว่าจะมายัดเยียดว่าเนี่ยยาบ้าตำรวจเอามาใส่ถูกต้องไหม
ไม่มีไม่มีไม่มีใช่
เพราะฉะนั้นของกลางทั้งหมดเนี่ยเรายืนยันว่าเป็นของเราไหม
ของเราครับของเราครับ
โอเคส่วนข้อกล่าวหาพี่ก็แจ้งให้ทราบแล้วเรื่องสิทธิ์ของผู้ถูกจับก็แจ้งให้ทราบแล้วนะครับหลังจากนี้นะครับบันทึกจับกุมเสร็จสิ้นเราก็ดูบันทึกจับกุมแล้วก็เซ็นรับทราบจากนั้นสำเนารอไว้1ชุดแล้วก็ส่ง
เป็นข้อเท็จจริง
พนักงานสอบสวนสภ.หาดใหญ่ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะครับนะเจ้าที่มีการเรียกรับเงินรับทองผลประโยชน์จากเราบ้างไหม
มีงานนี้ต้องอยู่ที่ใช่ไหม เรียนมาเรียนการสั้นใช่ไหม
ไม่มีพี่
เรียนสั้นไม่ใช่
ไม่มีนะ
ไม่มี
โอเคครับเดี๋ยวว่ากันไปตามกระบวนการตามกฎหมาย
โอเคใช่ไหม
ครับผม
งั้นเราก็ต้องไปดูไป
ครับ